สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกครับ วันนี้ก็มาชมธรรมชาติในยามค่ำคืนนะครับ ใน บรรยากาศยามค่ำคืนนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่น่าดูชมมากเลยนะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ในยามค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะครับเป็น บรรยากาศ ของแสงไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกๆท่าน นี่นะครับ นี่ก็คือบริเวณที่ทำงานของต้นฮักนะครับ ผม เป็นบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับ เป็นบรรยากาศในตอนกลางคืนนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะครับผม ขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปให้ทุก FC ทุกท่านได้เห็นนานแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ต้นฮักได้มา ทำงานเกี่ยวกับรปภ.ก็เลยไม่ได้มา ทำคลิปให้ FC ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็ขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ